แล้วไงคะ ในเมื่อมันทำให้ฉันมีความสุข
โอ๊ย ถ้ามันจะดีอ่ะ มันดีกว่านี้ไปตั้งนานแล้ว พี่มันเฮงซวยเองอ่ะ ช่วยไม่ได้
ถึงผมจะดีแต่เปลือก คุณก็รักผมหัวปักหัวปั๊ม ไม่งั้นคุณทิ้งผมไปนานแล้ว
ฉันอิ่มแล้วกลับก่อนนะ
เดี๋ยวสิครับคุณฟ้าผมยังไม่หายคิดถึงเลยครับ
<laughs> เลิกกับเมียให้ได้ก่อนไหมค่อยไม่คิดถึงฉัน
โธ่คุณฟ้า ผมเองก็อยากเลิกใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็หาจังหวะอยู่อะ ผมชอบคุณจริงนะครับคุณฟ้า
ฉันก็ชอบคุณค่ะ เพราะว่าคุณหน้าตาดีแล้วก็ตรงสเปคฉัน ถึงจะมีแต่ตัวก็เหอะ แต่ฉันก็อยากได้ตัวคุณมาครอบครองเพียงคนเดียว คุณก็เลือกเอาแล้วกันนะคะ ระหว่างเมียจนๆที่ทำงานออฟฟิศ กับลูกสาวนักธุรกิจอย่างฉัน
เช็คบิลด้วยครับ
1,200 บาทครับ
นัด นัดมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผม มากับเพื่อนไง แล้วคุณน่ะมาทำอะไรแถวนี้
ฉันมาคุยงานแถวนี้ แล้วทำไมมากินข้าวไม่บอกฉันน่ะ
แล้วผมต้องบอกคุณทุกอย่างเลยเหรอ มาก็ดีแล้วจ่ายค่าอาหารให้ด้วย
แล้วกินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1,200ครับ
ทำไมค่าอาหารแพงขนาดนี้อะนัท แล้วนี่เพื่อนไปไหนหมดทำไมไม่ช่วยกันหาร
จะพูดมากได้ไหมรำคาญจะจ่ายไป
1,200ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ ฉันบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าใช้เงินเปลืองอ่ะ
เปลืองอะไรวะแค่1,200เอง
นี่คุณใช้คำว่าแค่เหรอทุกวันนี้คุณยังไม่มีปัญญาหาเลยเพราะว่าฉันหาเลี้ยงคุณอยู่อ่ะทำไมคุณไม่ไปหางานทำสักทีอ่ะนี่คุณว่างงานมาตั้ง5 เดือนแล้วนะ
ก็คนมันขี้เกียจ
แต่ฉันเหนื่อยแล้วฉันก็โคตรเหนื่อยเลยไหนคุณบอกว่าฉันคบกับคุณแล้วฉันจะสบายไงแล้วนี่อะไรอ่ะฉันต้องมานั่งจ่ายค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าผ่อนโทรศัพท์คุณอีกแล้วไหนจะค่ากินอีกทุกอย่างก็มีแต่ฉันฉันคนเดียวอ่ะ
แต่อย่างน้อยเนี่ย ผมก็มีรถให้คุณขับไปทำงานมีบ้านให้คุณอยู่
คุณพูดงี้จริงดิ นี่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ฉันจะไม่เลิกกับเคนแล้วมาคบกับคนอย่างคุณเลย
ฟางฟางฟาง ฟางจะไปจากพี่จริงๆเหรอฟาง
เฮ้ยแว่น ผู้หญิงเขาไม่เลือกแกอย่าอ้อนวอนได้ไหมวะ
แล้วพี่ทำผิดอะไรอ่ะ ทุกวันเนี้ย พี่ทำทุกอย่างเพื่อฟางจริงๆนะ
ฟังรู้ แต่ฟังอยากมีอนาคตที่มันดีกว่านี้ฟังเบื่อไอ้ห้องเช่ากระจอกกระจอกนี่ละ เบื่อที่ต้องย่ำอยู่กับที่ แล้วฟังก็ไม่อยากมีแฟนเป็นคนขับวินด้วย
เขาก็เลยเลือกฉันไง เพราะฉันมีบ้าน มีรถ แถมหน้าตาดีกว่าแกด้วย
ฟาง ฟางอยากไปจากพี่ได้ไหมอ่ะ พี่รักฟางจริงๆนะ พี่สัญญาเลยอ่ะพี่จะทำทุกอย่างให้มันดีกว่านี้ฟางนะฟาง
โอ๊ยถ้ามันจะดีอ่ะมันดีกว่านี้ไปตั้งนานแล้วพี่มันเฮงซวยเองอ่ะช่วยไม่ได้
พี่ถามอะไรหน่อยนะ ฟางจะเลือกใคร ระหว่างพี่ที่ร่วมสู้กับฟางมาตลอด กับผู้ชาย ที่ฟางเพิ่งรู้จักได้ไม่นาน
ฟังเลือกเขา ไปเถอะ
อย่างกับไอ้นั่นมันดีนักแหละ มันก็แค่วันขับวินได้วันแค่วันไม่กี่ร้อย
ถึงเขาจะขับวินแต่เขาก็ไม่เคยขอเงินฉันใช้ดีกว่าคุณตอนนี้ซะอีกอ่ะ ดีแต่เปลือกนอก
ถึงผมจะดีแต่เปลือกไง คุณก็รักผมหัวปักหัวปั๊ม ไม่งั้นคุณทิ้งผมไปนานแล้ว
ถ้าฉันไม่รักคุณ ฉันคงไม่ทำเพื่อคุณขนาดนี้หรอกทำไมคุณไม่ทำเพื่อฉันบ้างอะ
ก็ทำหน้าที่ผัวที่ดีอยู่นี่ไง มีคุณคนเดียว ไม่นอกลู่นอกทางด้วย หรือว่าคุณอยากจะให้ผมมี
ไม่ เป็นแบบนั้นฉันไม่ยอมแน่
แต่ถ้าผมบอกว่าผมมีล่ะ
หมายความว่าไง
<laughs> ผมล้อเล่น
อ้าวคุณ มีอะไรหรือเปล่าครับ จะสั่งอาหารแล้วครับพอดีว่าผมปิดร้านแล้วนะครับ
เปล่าค่ะ พอดีฉันเห็นป้ายรับสมัครพนักงานนะคะ ก็เลยอยากจะมาสมัครค่ะ
คุณแน่ใจเหรอครับ
แน่ใจค่ะ แต่ว่าฉันขอทำเป็นพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์ได้ไหมคะ พอดีว่าจันทร์ถึงศุกร์ฉันทำงานประจำนะคะ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา แต่ว่า ผม มีเรื่องจะบอกคุณนะครับ
อะไรเหรอคะ
คือว่า แฟนคุณเขามี ดูเหมือนคุณกับแฟนจะมีปัญหากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ทำงาน เอาแต่เที่ยว ฉันก็เลยต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะ ฉันก็เลยต้องมาหางานเสริมเพราะว่า เงินไม่พอจ่ายนะคะ
แบบนี้ก็แย่เลยสิครับ คุณเป็นผู้หญิงแต่ต้องมาหาเลี้ยงผู้ชายแบบนี้
ช่างมันเถอะค่ะ ฉันลืมแนะนำตัวเลย ฉันชื่อฟางนะคะ แล้วคุณ
ผมกันครับ ถ้างั้นก็ คุณพร้อมเมื่อไหร่วันหยุดหน้าก็เริ่มงานเลยนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ทางนี้นะครับคุณฟ้า นี่นะครับ ใช่ครับ
วันนี้วันหยุด ทำไมถึงหนีเมียมาได้ เมียไม่สงสัยเหรอ
เขาไม่อยู่บ้านนะครับ เห็นบอกว่าไปสมัครทำงานพาร์ทไทม์ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาไปทำงานที่ไหน
คุณก็เลยพาฉันมาร้านนี้เนี่ยนะ ร้อนก็ร้อน แอร์ก็ไม่มี อาหารก็ไม่อร่อย
ฟางเคลียร์หลังร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบใจมากนะ ฟัง ใจเย็นๆแล้วฟังก่อนดีกว่า
แล้วนี่ตกลงคุณหาคำตอบได้หรือยังว่าคุณจะเลือกใคร
ยังครับ ผมเองก็ยังไม่กล้าพอ ผมแอบสงสารเขานะครับ เขาเองก็ทำทุกอย่างเพื่อผม แต่ตอนนี้ ผมไม่ได้รักเขาแล้วนะครับ คนที่ผมรักเนี่ย คือคุณนะครับ
แปลว่าคุณเลือกฉัน
ครับ
ที่แท้คุณก็แอบนอกใจฉัน คุณนี่มันเป็นผู้หญิงหน้าด้านจริงๆเลยนะ รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วก็ยังจะมายุ่งอีก
ฟางจะมาด่าคุณฟ้าแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่คุณปกป้องมันเหรอ ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณยังกล้านอกใจฉันอีกเหรอ
สงสัยสิ่งที่คุณให้มันคงยังไม่พอมั้งคะ เขาถึงยังได้โหยหาอย่างอื่น
แกนี่ปาก
ฟาง
ฮะ
จุดนะฟางไปคุยกันที่บ้านเดี๋ยวนี้
ปล่อย
มานี่
นี่
มานี่เลยนะฟาง
โอ๊ย
คุณ การที่คุณทำลายครอบครัวคนอื่นแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะครับ
แล้วไงคะ ในเมื่อมันทำให้ฉันมีความสุข
ทำไมคุณต้องนอกใจฉันด้วยอะฮะ ตอบมาสิว่าทำไมคุณต้องนอกใจฉันด้วย
โอ๊ย หยุดโวยวายสักทีก็คุณน่าเบื่อแบบนี้ไง แม่งเอ้ยโคตรน่ารำคาญเลย ทำไมคุณต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยวะ
ฉันมากกว่าที่ต้องพูดคำนี้อะตั้งแต่ฉันใช้ชีวิตกับคุณมา ชีวิตฉันมีแต่ตกต่ำลง
ก็เลิกไปเลยสิ
ไม่ ฉันไม่เลิก คุณตอบมาเลยว่าคุณจะเลือกใคร ตอบมาสิ คุณจะเลือกใคร
กูบอกให้ก็ได้นะ กูเลือกเขา พอใจยัง แล้วออกไปจากชีวิตกูสักที
อีนัท กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ฉันไม่ยอมนะ
ดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ
ตรงแขนนิดนึงไหมครับ
ที่แกพามันเข้าบ้านทำไม
ฉันก็จะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ในฐานะ เมียของนัทไง
ไม่ แกไม่มีสิทธิ์
เมื่อวานผมไล่คุณแล้วนะ แต่คุณไม่ยอมไป ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ อยู่ด้วยกัน3 คนผัวเมียไปเลย
นี่ อย่ามาใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับฉันนะ
งั้นคุณก็รีบออกไปสิ ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ผมไม่อยากมีเมียน่ารำคาญแบบคุณอีกต่อไป
ได้ ฉันไปก็ได้ ขืนฉันอยู่ต่อไปอ่ะฉันก็ไม่มีความสุขหรอก ผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบคุณกับผู้หญิงไร้ยางอายแบบเนี้ยก็เหมาะสมกันดี
นี่มึงกล้าด่ากูเหรอ มึงเองก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ใครๆต่างก็อยากที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเองไม่ใช่เหรอ มึงรีบใส่หัวออกไปเลยนะ ไป
ถ้ามีคนรักที่ดีอยู่แล้วอย่าคิดนอกใจเพียงเพราะความคิดชั่ววูบที่ว่าคนใหม่จะต้องดีกว่าเพราะหากคุณตัดสินใจผิดพลาดคุณจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วและสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่ไร้ค่าที่สุด
มันก็แค่คนขับวินไซ
เดี๋ยวเพลงประกอบ
แล้วกับข้าวเหรอ
เพลง